ยืนขายตามสั่งไม่เหลือเค้านางเอก ยืนขายตามสั่งไม่เหลือเค้านางเอก เรียกได้ว่าสมัยก่อนหลายคนอาจจะรู้จักสำหรับแหม่มอาริสาขจรไชยกุล อายุ ห้าสิบสี่ ปีที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิงนานหลายปี เปิดขายอาหารตามสั่งจังหวัดเชียงใหม่ถูกเผยแพร่ตามสื่อและโลกโซเชียล จนกลายเป็นกระแสให้บรรดาแฟนคลับและผู้ที่ชื่นชอบผลงานติดตามไปที่ร้านอาหารตามสั่งของอดีตนางเอกสาวชื่อดังกันอย่างล้นหลามหวังให้กำลังใจอดีตนางเอกสู้ชีวิตต่อไป หากย้อนเส้นทางในวงการ แหม่มเดินสายประกวดนางงามตั้งแต่ระดับท้องถิ่น จนถึงระดับประเทศได้รางวัลบ้างไม่ได้บ้าง ที่ได้ก็เป็นขันน้ำพานรองมายุคหลังๆจึงเริ่มได้เป็นเงินแต่ก็หลักพัน หลักหมื่นเท่านั้นจนกระทั่งช่วงเรียน แหม่มได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด Miss World ในปี สองห้าสองหก และเข้าประกวดนางสาวไทยในปี สองห้าสองเจ็ด และหลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง เล่นละครเรื่องเบญจรงค์ห้าสีมีคุณมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชเป็นผู้จัด แสดงร่วมกับคุณมยุราธนบุตร และดาราชื่อดังในยุคนั้น ก่อนจะรับบทนางเอกเต็มตัวให้กับสถานีโทรทัศน์สี่ช่องเจ็ดเรื่อง หัวใจสองภาค เล่นละครได้สักระยะก็เกิดจุดพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณแหม่มอลิสา เมื่อเธอตกปากรับคำบทแม่ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอยังสาวยังสวยอยู่ ถึงแม้ว่าละครเรื่องนั้นเธอจะเล่นเป็นคุณแม่วัยรุ่นก็ตาม แต่เมื่อรับบทแม่แล้ว บทแม่เรื่องอื่นๆก็มาเรื่อยๆ มีหนี้ ยี่สิบ ล้าน อันนั้นคือช่วงตั้งแต่ฟองสบู่แตก ธนาคารยึดบ้าน ยึดอาคารพาณิชย์ เราก็ต้องยอมทุกอย่างเพื่อปลดหนี้ แต่กว่ามันจะปลดได้มันทดไปเรื่อยๆ จนเรามีความรู้สึกว่ามันสิ้นหวัง แต่วันหนึ่งมันล้มขึ้นมามันเยอะมาก ถามว่าทุกวันนี้หนี้ ยี่สิบ ล้านหมดยังหมดแล้ว คือไม่ว่าอะไร คือยอมที่จะเหลือแต่ตัว บ้านไม่มีอยู่ไม่เป็นไร แต่ให้หนี้หมด ทรัพย์สินทั้งหมดขายทอดตลาดและชดใช้ไป ตอนนี้มีคอนโดเล็กๆที่เมืองทอง อยู่กับลูกสาวสี่ขา ซึ่งคุณหมอแนะนำให้เลี้ยง เขาคือยาขนานเอก มันมองไม่เห็นทางว่าจะเอาตรงไหนไปให้เขา แต่มันมีทรัพย์สินตัวบ้าน ตัวอาคารพาณิชย์ รถเบนซ์ อะไรก็ได้ที่มีบอกว่าคุณก็เอาไปเลย แต่ลบศูนย์ให้เรา ก็รอใช้เวลาวันที่ไปเซ็นปลดตัวเองออกมา โล่ง วันนั้นที่เขาโทรมาแจ้งอยู่กับคุณแม่ แล้วจอดกลางไฟแดงเลย เขาบอกคุณมาเซ็นปลดด้วยนะ ทุกอย่างจบแล้ว คือจบไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสร้างเอาใหม่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ